มื้อนี้สาวพิกุลสิพาพี่พาน้องมาเดินเล่นตลาดนัดจ้า พี่น้องจ้า เบิ่งของกองเต็มเลย แต่เขายังบ่ให้ซื้อเด้อจ้า คนที่ยืนรอสาบลาบนั่นก็คือรอเขาเปิดผ้าม่านกั้งพี่น้อง แล้วสิได้เข้าไปเลือก พอเขาเปิดเท่านั้นแหละจ้า แล่นเข้าไปเลือกแย่งซื้อกันเหมือนของแบบว่าหูดีมากอะไรแบบนี้เนาะค่ะ พี่น้องขา ของที่เขาเจ้าไปเอามาขายนี่คือแบบว่ามีคนย้ายบ้านออกหรือว่าผู้เฒ่าตุยอะไรแบบนี้ เขาก็สิเข้าไปเก็บของมาขายให้เนาะค่ะ โดยที่เขาไม่เอาค่าเคลียร์บ้านอะไรแบบนี้ เบิ่งบันดอกบันไดราคาถูกมาก ที่นงที่นอนพี่น้อง สาวพิกุลก็บ่ได้ซื้ออะไรดอกจ้า มาถ่ายคลิปบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เบิ่งจ้า เต็นท์เติ้นกระเป๋าเดินทอกเดินทาง ตะกงตะกร้า เบิ่งทุกอย่างประมาณ 50 พีหรือประมาณ 20-30 บาท พี่น้องจ๋า หนังสองหนังสือ อุ้ย หลายคัก ถังขยกถังขยะที่ใช้แล้วเขาเจ้าก็มาขายพี่น้อง มีสากกะเบือยันเรือรบพี่น้องเอ้ย ของหลายคักหลายแน่ เบิ่งที่นอกที่นอน เก้าออกเก้าอี้ตะกร้าน้อยๆใหญ่ๆก็มีพี่น้อง ขาเทียมก็มี <laughs> เก้าออกเก้าอี้แบบนี้พี่น้องจ๋า เขาเจ้าก็มากองแบบนี้ เห็นบ่จ้า บ่แม่นมีแต่คนไทยเฮาที่ว่ามักสินค้ามือสอง ฝรั่งเขาเจ้าก็มักคือกันค่ะ เพราะว่าสินค้ามือสองนี่ประหยัดเงินได้หลายเด้จ้า คันเฮาบ่เลือก สาวพิกุลนี่กะซื้ออยู่จ้า ถ้ามีของที่ถูกใจ ถ้าบ่มีของที่ถูกใจก็บ่ซื้อดอกจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งมีหม้อแหกแตกกระโบะ คนก็เลือกซื้อเลือกหา มีความสุขเนาะค่ะ อากาศก็โอเคอยู่ เบิ่งพ่อใหญ่อันนี้พี่น้อง ลาวซื้อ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  ลาวฟ้าวขนใส่ถุงเอาไปใส่รถ แล้วก็มาซื้ออีกเด้จ้า บางคนนี่เขาเจ้าบ่ได้อยู่ประเทศนี้ เขาเจ้าก็มาซื้อใส่ถอกใส่ถุง ส่งไปให้พี่น้องต่างประเทศอีกเนาะค่ะพี่น้องขา สาวพิกุลก็มาขายมื้อนี้ก็รู้สึกว่าคนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเขาย้านฝนตกจ้ะพี่น้อง สาวพิกุลก็สิย่างกลับไปรถ ก่อนสิฮอดรถก็มาเบิ่งผลไม้จ้า เบิ่งผลหมากรากไม้คือถูกมากเนาะค่ะ สับปะรดนี่หวานฉ่ำมากเลย สาวพิกุลซื้อมากินแล้ว อันนี้บักเขือเทศพี่น้องจ๋า อันนี้อีเมลอน เมลอน เมลอนเลย นั่นเมลอนจ้ะพี่น้องจ๋า แคนตาลูปแม่นบ่เขาเอิ้น สาวพิกุลก็บ่แน่ใจเนาะค่ะ ลูกพีช ลูกพลัม อันนั้นอีหยัง อะโวคาโดพี่น้อง หกลูก 40 บาท ข้าวพอกข้าวโพดอะไรแบบนี้ อู้ย ผักชอกผักชี ต้นหอกต้นหอมจั่งใดเขาปลูกต้นหอมได้งามคักพี่น้องจ๋า เบิ่งค่ะ งามบ่ค่ะ อุ้ย อันนี้ขนาดเขาตัดยอดไปครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็พริกหยวก มันฝาหลอกฝรั่ง บักนัดพี่น้อง สับปะรด ลูกพลับลูกพลัม บักหมอกบักม่วงพี่น้อง เชอร์หลอกเชอร์รี่ ฤดูนี้จะเป็นฤดูผลไม้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า กล้วยอันนี้จะเขาเฮ็ดแนวใดกิน สาวพิกุลก็บ่รู้ อันนี้ก็มัน 5 นาทีค่ะพี่น้อง เบิ่ง คลิปนี้สาวพิกุลก็เฮ็ดเป็นคลิปสั้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะค่ะ จั่งใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ